สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำทับทิมกรอบกันนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้เราเตรียมแป้งมัน 2.5 ขีดค่ะ น้ำตาลทราย 1 กิโลนะคะ น้ำตาลทรายนี่เราจะเอาทำน้ำหวานค่ะทำน้ำหวานก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมกะทิค่ะกะทิสดค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ เตรียมแห้วค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ นี่เราใช้แห้วนะคะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ครึ่งกิโล เราจะใช้มันแก้วก็ได้นะคะ ใช้แห้วก็ได้ แต่วันนี้เราซื้อแห้วมาครึ่งกิโลค่ะ อันนี้นะเป็นน้ำสีน้ำหวานเฮบูบอยนะคะ แล้วก็อันนี้สีเขียวใบเตยนะคะ วันนี้เราจะทำ2สีค่ะ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกเราจะมาต้มน้ำเชื่อมก่อนนะคะ นี่เราใส่น้ำลงไป1กิโลนะคะ ค่ะเราตั้งน้ำ1กิโลแล้วเราก็ใส่น้ำตาล1กิโลค่ะ เราจะต้มประมาณ15นาทีนะคะ ค่ะระหว่างที่เรารอน้ำเชื่อมเราก็มาหั่นแห้วนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ค่ะเราก็เอามาแบ่งเป็น2ส่วนอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่สี น้ำหวานเฮบูบอยไปส่วนหนึ่งค่ะ ค่ะส่วนนี้เราก็แช่สีเขียวใบเตยนะคะ ค่ะเราจะแช่ไว้ประมาณสัก10นาทีนะคะ ค่ะอยู่ประมาณแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะขั้นตอนนี้เราก็ จะนำไปกรองเอาน้ำออกนะคะ ค่ะขั้นตอนนี้เราก็เอาแป้งมัน มาใส่ลงไปก่อนนะคะ ใส่เท่าไรก็ได้ค่ะกะเอาจ้ะ แล้วเราก็เอาแห้ว ที่เราแช่สี ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะค้าวอย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็เอาส่วนสีเตย เอาลงไปค้าวเหมือนกันค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปลวกนะคะ ค่ะพอน้ำเดือดแล้วเราก็เอา เม็ดทับทิมลงไปลวกเลยนะคะ แล้วใส่พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะพอ ลอยขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะประมาณ 2-3 นาทีค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ตักออกไป ค่ะเราจะถ่ายใส่น้ำเย็น 2-3 น้ำนะคะ ค่ะพอเราลวกเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาน้ำเชื่อมมาใส่ได้ค่ะ เชื่อมใส่รอไม่ให้มันติดกันนะคะ ค่ะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะพอเราใส่น้ำเชื่อม เราใส่น้ำเชื่อมประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ อันนี้เราใช้น้ำกะทิสดนะคะ ค่ะอยู่ประมาณแค่นี้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ